นี่นะครับของถือ
ใส่
นี่ครับของถือแม่กับลูก
โอ้ งัวงามคูตัวนี้
ครับ
แม่ลูกบ่
ครับ
แดงกิ้งครึ่งพี่น้อง ลูกตัวแม่
ลูกแม่
ครับลูกใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ แม่กับม่านพร้อม
จักเดือน
มันมันสามสี่เดือนแล้วบ่ครับ
แม่ลูกบ่ครับ
แม่น
ห้องเท่าไหร่ปะ
ห้องเศร้าหาห้าร้อยนะ
คมเลยบ่
แม่น
ตัวละหมื่นตัวนี้
โอ้ยมันก็พอเลี้ยงแล้วพี่น้องสายเลี้ยงเด้อพี่น้องเออห้อยมาเพิ่นมาให้กันก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งครับ
เนี่ยก็ว่ามาโลด ราคาราคาเนี่ยได้ เออว่า
แม่ก็ประมาณสามเดือนแล้วเพิ่นว่า สองหมื่นห้าครับพี่น้อง โอ้
รอดสองจักหน่อยได้อยู่บ่
ลูกลูกสีคำ
ได้แดดออกก่อน
<laughs> รอดสองได้อยู่บ่
เออ
แดดออกก่อน
มันจะบ่ได้เมียที่ปากันเดี๋ยวเอาสักก่อน
เออ กันแดดออกก็เฝ้าเมื่อตัวเนาะ
สองหมื่น สองหมื่นห้าราคา
ราคาห้องไว้ซื้อเหรอครับ
ห้องบ่ อ่าต่อได้
ครับต่อได้อันยี่สิบโลส่งฟรี
อ่ะเบอร์ เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
หอยโลด
ครับผมครับผมครับ
ลงเย็นครับผมขอบคุณครับอ่ะฝากงัวเลี้ยงครับ ห้วยพี่น้อง สองหมื่นห้าโอ้ลูกสูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบ่ขาดดอกพี่น้องลูกตัวแม่ เครื่องดำ
แม่นั่งกับสิบสี่
เอ่อแม่ม่านครับสูงประมาณ
เดี๋ยวต้องซื้อสิได้เอา
ร้อยสามสิบครับ
กระเดียนบอก
พอเลี้ยงพอเลี้ยงอ่ะราคาสองหมื่นห้า ต่อได้ครับโคมนี่ มาเบิ่งโคมใหญ่ครับ โคมใหญ่
เซาซีแล้วว่ะ
โคมใหญ่ครับบัดนี้พี่น้อง ของผู้ใดโคมใหญ่ หึ ของผู้ใดป๋าโคมใหญ่
ของผมนี่
โอ้ สูงประมาณร้อยห้าสิบพุ่นบ่พี่น้องแม่
ยายอยู่ไหน
ซื้อแล้วแม่นบ่ โอ้ซื้อซื้ออยู่สนามนี่ ซื้อน้ำห้อยเพิ่นเฮาเอาไปเลี้ยงบ่ป๋า
เออซื้อไปเลี้ยง
ครับ ซื้อเท่าใดก่อนนี่
สามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นเอ็ด ได้ลูกตัวแม่เนาะแม่มันใหญ่เนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
ใช้แม่มันยัง
ได้ได้ยักตัวแล้วปลามือนี่
เขาก็ได้เท่านี้ล่ะ
เขาก็ได้โคมหนึ่งครับ อยู่คอกมียักตัว
เบิ่งนะครับเวียดจะมาซื้อทั่วบาทนี่
ฮะ
เบิ่งตามแล้วสิซื้อบ่นี่
<laughs> ตลาดคึกคักครับ ห้อยเวียดเพิ่นเข้ามาเฮ็ดให้ครับเฮ็ดให้นายห้อยหางัวหาหยังเข้ามาขายให้เวียด
เวียดเวียดจะบวชฟรีไหมได้น่ะ
<laughs> อาขวัญว่าซั่นอาบังเอิ้นเพิ่นครับ ห้อยอันเวียดคนนี้ สามหมื่นเท่าไหร่ก็สามหมื่นเอ็ดบ่เพิ่นว่าบางหั่น บ่เพิ่นว่าสามหมื่นเอ็ดที่เนาะบางหั่นเนาะครับ แม่ใหญ่แฮงครับใหญ่คัก สูงร้อยห้าสิบบ่ขาดดอกพี่น้องแม่นี่ลูกตัวเมียครับ บ่มีมีควายพร้อมหางลากดินครับ สูงเพียงหน้าผากผมพุ่น แม่นี่เอ้าเรียบร้อยครับคำคูณโศกมันผู้ใดงัวไปเลี้ยงก็ได้ โอ้ บรรยากาศ สนาม บ้านนางัวมือวันอาทิตย์นี่ คือคึกคักแต่เช้านะพี่น้อง คึกคักกว่า นัดก่อนครับ
แต่ว่าแต่ยายเพชรเจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าก็เป็นแบบนี้แต่ว่า
ว่าหลายครับถือว่าเขา เกือบเต็มครับพี่น้องมีมีอยู่แจหนึ่งครับ ที่โล่งๆอยู่ทั้งนั้น เออเดี๋ยวเบิ่งกันนะพี่น้อง เวียดหูเหลืองเห็นนั่งอยู่ ข้างนอกครับนั่งอยู่ข้างทางครับเห็นอยู่
มามาเลยชื่อกูมาพาชื่อนั่นน่ะ ร้อยร้อยนึงให้ ไอ้กูรอด มา เอาเอาเถอะนะ เมื่อเลยจะไปส่ง ค่าน้ำมันกูน่ะแม่เลย
มันเสี่ยวกันจะบอก
ว่าเที่ยวจะได้คนละรุ่นเนาะ
อ๋อ
มันเงินไปพันเนี่ย
น้องเจ้าบรมีเชื่อสบายใจฟาร์ม
ครับหมานบ่มื้อนี่
ได้ได้ป้อนเจ้ากันนะครับ
หมาน
เออได้ฝนอีกแล้วได้ลาบกับว่าได้ลาบเนี่ย
เชื่อสบายใจฟาร์ม
<laughs> ครับผม
เงินไปร้อยว่างั้นเด้เบิ่งนี้เงิน
เจ้าท่าคนขอขาทุนพันหกได้เชื่อมือน่ะ
มันสิเหียเด้
<laughs> มือใด
พวกแดงคนน่ะ ผมขาทุนพันหกขับมือน่ะ
มือ มืออ้วนแม่อ้วนน่ะ <laughs> ดันบ่ขึ้นแล้วบ่ <laughs> หายบ่ห้อย
บ่อะไรเอาซื้อน้ำเพิ่น
ซื้อโอ้เท่าไหร่เนี่ย
สิบเจ็ดสิบหกเจ็ดร้อย สิบห้าปลายครับเช็ด
สิบห้าไป
สั้นตัว
เนี่ยผู้หนึ่งเขาว่าสิบแปด <laughs> โอ้ยเที่ยวความใดแท้ <laughs> เอาไปเลี้ยงบ่ห้อย ครับ เบิ่งกันนะเบิ่งงัวสิบ หกสิบเจ็ดกันนะ โอ้งามอยู่ได้พี่น้องแดงๆครับ เป็นแม่แยกลูกเนาะ ครับครับไปเอ้าขอบคุณครับ พี่น้องเขามาหางัวไปเลี้ยงครับอยู่สนามบ้านนางัวครับเมื่อวันอาทิตย์ เอ่อ
เช็ด กินเหล้าอยู่บ่เช็ด เช็ดกินเหล้าอยู่บ่เฮ้ย
อัน อันไหนครับ
กินเหล้าอยู่บ่
ได้ได้ทุกอย่าง
ไปส่งตาซา
ก็แต่นี่
<laughs>
นี่ท้ายให้ร้านได้นี่
อันไหนครับ อ่ะร้านน้อยบ่มา แม่แยกลูกคือกันนี่ก็ได้ ออก เอ่อจำปาจักหน่อยครับ สีสูงประมาณร้อยสามสิบ เบิ่งกันนะเบิ่งด้านนี้กันนะ เลี้ยงก็ได้ขุนก็ได้ครับ เป็นยังไงท้องว่างหรือจังไดลูกละ ท้องว่างเนาะอ่ะ เปิดเปิดอยู่เท่าไหร่ลูกละ
อันตัวนี้สิบสี่ตัวนี้สิบ
สิบสี่ต่อได้บ่ตัวนี้ ต่อได้อยู่อ่ะ โอ้หัวสิบสี่ครับพี่น้องต่อได้อยู่ อันนี้เท่าไหร่จะจอยนี่ เท่าไหร่ก็ สิบห้า ห้วยตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้คือ คือเปิดแพงกว่า
ปาโบ
ฮะสาวบอก
โอคาแดง เขา
สิบห้าห้าร้อย เพิ่นว่ามันแม่สาวมั้งตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันแม่นางครับตัวนี้อ่ะ มีสองตัวบ่ลูกละ น้องหยังครับ
โปครับ
ฮะ
ปิโป้
น้องปีโป้ อยู่ไสก่อนเหรอ
บ้านสรศรีครับ
บ้านสรศรีบ้านม่วงครับบ่มีเบอร์โทรเนาะ
มีแล้วครับ
มีแล้วเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้าน้องปีโป้บ้านสรศรีอำเภอบ้านม่วงครับสองตัวเนาะล่ะเนาะ แม่นาง ขาวครับแม่นางสีขาวๆตัวหนึ่งแล้วก็แม่แยกลูกครับตัว เอ่อแดงๆตัวจำปาทั้งพุ่นพี่น้อง อันนี้คือซีเมนต์เซตเบียดหูเรืองนะพี่น้องนี่กากบาทอยู่นี่ <coughs> โอ้เซตเบียดครับอันนี้
มันบ่แล้วแล้วเวียดเขาก็บ่ซื้อแม่มันให้ โอ้ยขอ
อันนี้ห้อยไผ่กำลังตองัวห้อยพดอยู่พี่น้อง
ขอก็ขี้ข้านล่ะกันว่าจะบ่อยากเว้า
มันหยังล่ะมันนึงมานาง เบียดครับ อันนี้ก็หางง่ายครับทั้งร้อยเอ็ดครับ นี่ เบียดหูเรืองเขามากะ
พอได้ขายเขาอยู่กันมันถือ
ว่า
จังซี่แล้วเขาก็ซื้อ
เขาซื้อแล้วบ่นี่
เขาซื้อสิบห้าซ้ำนี่
สิบห้าบ่
เออก็หามาได้บ่
โอ้ยมันคือตัวใหญ่แท้งัวสิบห้า
เอานั่นแล้วก็สิหามาได้บ่หาสิบสามสิบสี่สิบห้า
เอ้ยมันอยู่
ก็เอามาขายรูปมันล่ะให้เวียดมันยังได้ขาย
คัน สร้างงัวเลี้ยงนี่มันก็ บ่ขายแล้วพี่น้องเอ้ยสิบห้า นอกจากมันสิเป็น
ขายคือเขามันลบก็ขาย
นอกจากมันห่างมันหยังไปจั่งสิขาย หมื่นห้า ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นแม่สาวเด้พี่น้องน่าจะเป็นแม่นาง โอ้ยหมื่นห้าวะนี่ ผู้ค้าก็สิเลี้ยงไว้ซะเถาะบ่ขายดอกพี่น้องแต่มันได้สิบห้า อยู่สนามพร้อมเอามาแต่ต้นทางมาแต่คอกมันสิบ่ถือกว่านี้บ่พี่น้องสิบห้า
ก็ซื้อตัวละเจ็ดพัน
สูงร้อยสี่สิบพุ่นละนี่
ที่แรกซื้อลูกมันก่อน
ห้อยโพดว่าสิบห้าว่าซั่น สิมาถือแท้ <laughs> อันนี้ห้อยห้อยเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องฟังฟังผู้ขายเว้าแต่ว่าผู้ซื้อ เอ่อผู้ห้อยเวียดนี่จักเพิ่นซื้อเท่าใดแท้ครับพี่น้อง อืมลางเทื่อก็เว้าบ่คือกันเด้ <laughs> ลางเทื่อห้อยเพิ่นก็ บ่อยากเว้าราคาขายจริงพี่น้องเพิ่นก็อำไว้ก็มีครับอ่าเป็นบางคนครับบางคนก็ เว้า ตรงเว้าจริงอยู่อ่า ผู้ลางคนก็ ย้านพี่น้องผู้เพิ่นขายมารู้จักต้นทุนรู้จักกำไรนำเพิ่นก็เลยเว้าอำไว้ก็มีครับ อ่าหลายอย่าง แล้วยังมาบ่เป็นมื้อนี้
ขายเหรอครับ
เบิด
ครับ
ให้เวียดบ่
คนไทยนะ
ให้ไทย
เอาซาเวเล่มาครับ
อืม โอ้ หัวเนื้อบ่
ครับ
เออจักตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
แมน
หาซื้อบาทนี่
หาซื้อ
เออ <laughs> โอ้ของไผเนาะหัวงามสองตัวนี่
บอกพ่อพูดว่าเจ้าว่าดูหางมันน่ะ
งามครับตัวนี้ตัวข้างหน้าผมนี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าของไผ ของผู้ใดพ่อท่านสองตัวนี่
ของผมครับ
โอ้ เท่าไรล่ะพ่อท่านตัว ข้างหน้าผมเนี่ย
ข้าวปลาย
ครับไป ไปเท่าไหร่เนาะบาทนี้เนาะไปนี่เนาะ <laughs> เท่าสองราคาห้องบ่
ข้าวสองครับ
โอ้เลี้ยงพี่น้องตัวนี้ เป็นแม่สาวเนาะ ครับเครื่องดำสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องเสาสอง
พอตัวจังบาท
อ่ามาแล้ว
เอาเป็นครูเลย ครูจังหวัด
มาแล้วอา อาขวัญ
สี่สิบเอ็ด เออหมอขาย
คู่นี้ สี่หมื่นเอ็ด
หลอดหลอดที่ขายบ่
หลอดสี่หลอดสี่หมื่นขายบอ หลอดสี่หมื่น ขายบอสั่นเพิ่นว่า ท่านว่าหลอดสี่หมื่นขายบ่ได้สั่นโอ้ตัวนี้สูงครับร้อยสี่สิบบวกตัวนี้พี่น้อง แม่อยากลูกครับตัวนี้ หางลากดิน ความสมบูรณ์ครับตัวนี้พี่น้องตัวซ้ายมือนี่ตัวนี้ที่โครงสร้างคือว่าใหญ่เลยครับพี่น้อง โครงสร้างได้หนังหนา เอาไปคุ้นนี่คักครับแม่นี่ ความสมบูรณ์ก็ถือว่าอยู่ระดับหนึ่งครับอาจจะบ่อ้วนแห้งครับ
หาทางใดเจ้านายเขาเสีย
ไม่สู้แล้วถอยแล้ว
ขายบ่ได้ผมซื้อหลายแล
โอ้มั้นเมื่อยไรพูดเลย
ว
อ่ะให้รอด ให้รอดตัวละสองหมื่นครับสองตัวนี้หอยเวียด รอดสี่หมื่น ฮะกลับมาอีกแล้ว รอดสี่ จักบาทสุดท้าย
เอาหาหน่อยไป ใกล้ๆเลย ไป ไปเขาให้แล้ว ข้างนั้นขาย
สี่หมื่นห้าร้อยสิเอา คู่นี้พี่น้อง สี่หมื่นห้าร้อยแพง รอดสี่
เอาหาร้อยที่จบ
สี่หมื่นห้าร้อยมันแพงว่าสั่น ช่วง อ่ะ คุยกันครับ ถ้า สุดท้าย บ่มีห้อยไทยซื้อก็ อาจจะได้ชอมเบียดครับพี่น้อง <laughs> เก้าพัน หมื่นเก้าไอ้สามหมื่นเก้าครับให้สามหมื่นเก้า ตัวละสองหมื่นกับตัวละ หมื่นเก้าอ่า มันแคบมันจอยมันหยังมันก็ว่าไปละ <laughs> ชาโลเล่ครับพี่น้องของหอยวน ลูกอ้วนครับลูกใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้
แม่ลูกเก้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยแม่เป็นจังใดท้องว่างหรือจังใด
บ่รู้จัก
ท้องว่าง คุยกันท้องว่าง ครับ เมเล่ครับสูงประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้อง หางยาว ลูกเป็น เลมันครับ เลมันหรือบีบ บีบเนาะครับอ่ะบีบครับพี่น้อง ที่แรกนึกว่าเป็นนั่น เลมันเป็นบีบครับ เปิดเปิดที่เท่าไหร่ก็
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ต่อได้
ต่อได้หน่อยๆศูนย์แปดห้า
หน่อยๆเอาเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดหอยวนวาลิศ ครับผม
ให้เนี่ยห้อยพุ่น
งัวเลี้ยงคือกันบ่
ครับครับ
เท่าไดล่ะครับผมน่ะ
เจ้าหา
สองหมื่นหาลูกตัวแม่ ครับ ลูกเก็บสามหนึ่งว่าติ สองหมื่นหาเพิ่นว่าพี่น้อง อืม ลูกตัวแม่ครับ แดงดีน่าจะลูก แรกหรือลูกสองนี่แหละตัวนี้พี่น้อง แม่สูงสิประมาณร้อย สามสิบห้า สามห้าบวกครับ โอ้มีตำหนิเด้อพี่น้องคมนี่เด้อ ซี่โครงครับพี่น้องนี่ สองหมื่นห้าครับแต่ว่าตำหนิตัวนี้มันบ่ถ่ายทอดทั้งพันธุกรรมครับพี่น้องเป็นเป็นเฉพาะตัวครับ ซื้อขาย กันได้ครับ ซื้อขายกัน ได้แต่ว่าก็บอกกันคุยกันครับได้ราคา ซื้อขายกันเป็นราคาเนื้อครับงัวแบบนี้แต่ว่ามันก็เลี้ยงได้ปกติให้ลูกให้เต้าได้บ่เป็นหยังครับ ปลูก ยามมันสิยาก <laughs> ยามขาย <laughs> คันขายปุ๊บนี่นะห้อยเขาเจ้าสิตีปั๊บโลดพี่น้องตำหนิตัวนี้ถือว่าเป็นตำหนิใหญ่ตำหนิหลักตัวหนึ่งครับ หัวซี่โครงสุดครับพี่น้อง อ่ะ มาลูกสองหมื่นห้าเพิ่นว่าตัวคมนี่ เอาละบ่ห้อยทมแม่ใหญ่
สี่หมื่นครับสองตัว
โอ้ให้ดีกว่าเวียดตัวนี้
ให้แพงก็เวียดไปแล้วเขาให้เก่งก็เวียดได้
โอ้ เวียดมาให้อันรอดสี่หมื่น
เออให้เก้าพันว่าสันว่า
ครับ
ซื้อพะรอดตัวละเศร้าหนึ่งตัวไงเนาะ
ไว้มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
แล้วก็เขาบอกได้เขาก็บอกว่าหาหมื่นเขาก็จะขายให้ซ้ำสิ
ครับ
เนื้อมันก็ถึงอยู่เนาะ
<laughs>
เนื้อมันได้อยู่เด้
โอ้แต่ผมเลี้ยงงัวใหม่ๆผมซื้อสามหมื่นกว่าผลรุ่นนี้ <laughs> ครับ
ว่าแล้วหัวหน้าครับช่วงสามหมื่นไป แต่ก่อนสามหมื่นกว่าพี่น้องเดี๋ยวนี้ลงมาอยู่ตัวละเศร้าพี่น้อง
เออ ครับ
เบิ่งเอาพี่น้องว่าตัวละสองหมื่นนี่แหละ
อืม ราคาราคาหายไปหมื่นกว่า
ครับพี่น้องเบิ่งเอาแล้วทางบ้านเด้อพี่น้องผู้ติดตามคลิปของ
ครับ สบายใจ
สบายใจฟาร์มก็ได้เนาะครับ
ครับ อ่า
กดไลค์กดแชร์ให้เรานำแน่ครับผม
โอ้มันอย่างนอนทางนี้ <laughs> สองหมื่นครับอ่าแม่นี่ ตัวนั้นอาจจะน้อยกว่าจักหน่อยอยู่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าดอก
ครับ แต่ ครับแต่ว่าตัวนั้นมันนั่นสมบูรณ์กว่าตัวนี้
สมบูรณ์ก็ตัวนี้ครับผมตัวนี้มันอยากอยากจ้อยแลกกับยามเราเข้าซื้อเข้ากันครับ
ครับเป็น อ่า ซื้อซื้อไปขุนเนาะ
ซื้อไปขุนต่อครับผม
ครับ จักหน่อยจังเอามาฝากเวียดคือเก่า
มาฝากพี่ฝากน้องตัวนี้เป็นตัวหาตัวซี่ตัวเศร้าหาไปได้บัตรวันแล้ว
ครับ
เศร้าหาเศร้าเจ็ดไปได้บัตร
เออแปะสามหมื่น <laughs> ขุนแล้ว โครงสร้างมันดีครับ อ่ะไปครับ สี่หมื่น ใช้ตัวใดให้เก่าพันหา
เกินหมื่นงวด
รอดหมื่น
ครับผม
รอดหมื่น
รอดหมื่น
ครับ ของพ่อหยัดบ่
ว่าผู้เสียวเสียวเทินหมื่น ผู้จะให้ผู้ให้รอดหมื่น
อืม ครับ
นี่นะครับพี่น้องงวดรอดหมื่น
อ่าผู้ให้รอดหมื่น ไม่ห่าง
ให้ผมกล้าซื้อแค่เก้าพันบาทนะครับพี่น้อง
ครับ
ให้ผมก็ไปขายหมื่นนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละมองไปขายผมน่ะ
ครับ
บ่เกินพันเก้าพัน
ถ้าถ้าห้อยครับห้อย
ผู้เอาไปส่งไปเก้าหมื่นหมื่นหนึ่งบาทมาค่าคุณบอกว่าอาหารตกไปหมื่นเก้าครับพี่น้อง
อืมต่อตัว
มามาขายสองหมื่นสองแค่นั้นแหละครับผู้เลี้ยงผู้คุณสามเดือนแล้วนะ
สมมุติว่าเราเอาตัวนี้ไปหมื่น
หมื่นหนึ่ง
อ่าไปขุนอยู่จักเดือน
ค่าบวกหัวอาหารเก้าพันสามเนาะสามเดือน
ไป ขุนสามเดือน
เก้าพัน
ค่าหัวอาหาร
เก้าพัน
เก้าพัน
ลงไปหมื่นเก้า
หมื่นเก้า
มาขายสองสองหมื่นสาม
มาขายอยู่ประมาณสองหมื่นสามแม่นี่
ครับระดับผู้ผู้เจ้าของคุณเงินคุณไปได้แค่นั้น
ครับ ครับ หมื่นเก้า
ได้แค่สี่พัน
สิได้กำไรอยู่สี่พัน
ครับผมสามเดือน
สามเดือน
ครับ
ถือตัวละ พันเอ้ยถือตัวละพันกว่าต่อเดือน
ครับผม
ถือเดือนละพันกว่าต่อตัว <laughs> เออแต่ว่าเพิ่นก็อาศัยว่าเพิ่นขุนหลายตัวเอา
ครับ ครับแบนอะไรครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงสามเดือนแล้วลูกน้องพันดีเพิ่นจ้างลูกน้องคุณนี่นะครับวัน
อืมมีลูกน้องมีค่าฉีดยาค่า
ครับ ค่าฉีดยาคือว่าเข้าไปแล้วบวกเรียบร้อยแล้วตกตกตัวละเก้าพันเข้าไปปั๊บฉีดยาเบิดเจ็ดร้อยครับพี่น้อง
ครับ อ่าต่อตัวนี่ค่าใช้จ่ายในการขุนสิอยู่
ต่อตัว เข้าไปปั๊บเจ็ดร้อยนะครับพี่น้อง
สิอยู่เท่าใดก็ค่าอาหารเท่าใดก็
เก้าพันครับรวมทั้งค่ายาค่าอย่างเดียว
ค่าอาหารค่ายาอ่าเก้าพันอยู่ในหันครับต่อตัว
เก้าพันนะฮะต่อตัว
ครับครับ
อันนี้ตกไปหมื่นเก้าเรามาขายสองหมื่นสองสองหมื่นสามบ่เกิน
ครับ ประมาณนี้
ครับ
ครับ
โม่พวกรุ่นนี้นะครับผม
ครับกำไรคือบ่เกินสี่พัน
สี่พัน
ครับ
ค่าเรื่องเด้บัดลูกน้องกินไปเดือนละหมื่นห้าบัด
อ่า ครับ
แต่ว่ามันก็บนตัวเดียวมันหลายตัวไปร้อยสองร้อยสามร้อยตัวเนาะครับแล้วก็
ครับเขาเจ้าอาศัยว่าเอาหลายตัวเอาครับ
ครับผมผมนั่นแหละครับ
คอกใหญ่ฟาร์มใหญ่เขาเจ้า อ่ะขอบคุณข้อมูลครับหอยทงครับครับอ่ะอยู่อยู่สนามครับพี่น้องซื้อขายกัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
อ่าหมื่นประมาณนี้ครับพี่น้องบวกลบมาตัวนี้ พี่น้องเขาก็ ต้องทำใจครับพี่น้องยอมรับความจริงว่า ราคางัวที่มันขึ้นมานี่ สิให้มันขึ้นคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือสิเป็นไปบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าช่วงนั้นมันมันขึ้นแบบ ขึ้นตามกระแสครับพี่น้อง เป็นกระแสคล้ายๆ เอ่อกล้วยด่างครับพี่น้อง พอขึ้นวูบไปแล้วก็ ขึ้นแห้งยามลงก็ลงแห้งครับพี่น้อง ราคามันหนีเหนือไปหลายพี่น้องช่วงปีหกสาม หกสี่ อืมพี่น้องเขาที่สอบถามมาว่าราคางัวขึ้นบ่ขึ้นบ่อ่ะราคามันขึ้นครับพี่น้องขึ้นอยู่แล้วครับ ช่วงนี้ ขนาดพี่น้องเขาเบิ่งราคาอยู่สนามพี่น้องเขาก็ยัง ให้ถือยังบ่กล้าคือซื้อครับพี่น้องโคมละประมาณสิบเก้าโคมละประมาณ สองหมื่น นี่ครับบ่กล้าซื้อครับ อาจจะบ่อยากได้หรือว่าจังใดก็บ่รู้ครับอย่างแม่นี่ก็สิบสอง สิบสาม เอ่อมองเพิ่นสิเอาก็บ่กล้าซื้อครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น <coughs> นั่นคือมันก็ จักสิว่าจั่งใดครับพี่น้องยามมาซื้อก็จะได้ถูกๆพี่น้องเฮาก็ได้ ยามขาย พันอยากได้แพงๆจังซี่อยากให้งัวราคาขึ้นๆเพราะว่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอยู่อยู่ในความเป็นจริงครับยอมรับความเป็นจริงว่าราคางัวมัน มันขึ้นอยู่แต่ว่าแสมันขึ้นแห้งๆคือปีหกสาม หกสี่นั่นมันมันยากแล้วพี่น้องนอกจากงัวมันสิเบิดอีหลีครับพี่น้อง เพราะว่างัวในประเทศไทยตอนนี้ก็น่าจะ บ่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ล้านตัวพี่น้องอ่ะ นอกจากคนสิเซาเลี้ยงหลายๆอีหลีพุ่นละเหลืองัวอยู่จักสี่ตัวเออสี่ล้านห้าล้านตัวงัว ถ้าเป็นจังซั่นงัวราคาพุ่งแฮงเนี่ยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าหลายอยู่ครับว่า ในบ้านเฮาประเทศไทยเฮา อ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผมพ้อกันได้ทุกวันอาทิตย์กับสนามบ้านนางัวพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ